โอ้แล้วปิดสายเดินขวายาวๆเลยเมจิครับผมนำโดย TongK เดินมาแล้วก็ TongK กับแอมยูมาค่อยๆ sneak มาเข้าวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใน phase ที่แปด
ครับผม
โดนเคาะเก็บงานฮะโอ้เป็น last shot ของแอมยูมาครับ
ครับ นิโนด้าเหลือห้า
สองต่อสอง หรือเปล่าฮะไม่แน่ใจนะอ๋อยืนอยู่หนึ่งสองต่อหนึ่งใช่ครับผม
หนึ่งครับหนึ่งต่อสองครับผม
ระเบิดยัด ยากมากโนด้ายอมตาย blue zone ดีกว่าเฮ้ยสู้
สู้ครับผมใจเขาได้ฮะตรงนี้เกาะแตกบูโซนดีกว่าครับจังหวะนี้
ไม่โอ้โห
Magic Esport ครับผมปิดเกมนี้ไปจนได้เอ็มเอสซี
แล้วดูเกซี่
ฮะไหลเข้ามาแบบหวานๆเลยครับผมแล้วมีพื้นที่ให้เล่นด้วยฮะ อุ้ยแล้วแจงกูลอฟจะไปเล่นบ้านไหนครับผมรู้แล้วว่าเหมือนจะไหลไปเหตุแต่ว่า TongK กับ Valakz ครับผมยิงสกัดไว้ฮะต้องเข้ามาเล่นในพื้นที่ที่เปิดอยู่ครับตรงนี้บริเวณ ริมผาครับได้
แล้วดูเกซี่ไม่ต้องออกครับผมขอแค่ระเบิดลูกเดียวทำให้ เอ จี จะไปได้และ TongK ขาด
ครับเพราะว่าเมจิกนี่เขารอล็อกขาดเลยนะครับผม ออกมาโดนไป TongK นี่ไงเขารออยู่แล้วครับผม
แล้วเลยเลยครับโอ้โห
ใช่ครับผม
เมจิกสองแชมป์ติดหรือเปล่าครับแบบนี้
อืม
อุ้ยถ้าสองแชมป์ติด มัน กลับไปอยู่ในโควต้าแน่ๆฮะ
ใช่ครับ อืมเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ออกไปแล้วนะครับผม เอ็ม ไอ ดี เอส ออกไปแล้วนะครับผมมีโอกาสแซงทั้งสองทีมเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ส่วน เอ็ม เอส ซี ก็มีโอกาสแซงเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าจบด้วย chicken dinner นะครับ TongK ฮะขอไปเนียนเนียนลอสซานโตสเรียบร้อยครับเพอร์เพิลมูดจบอันดับที่ห้าโดย TongK ครับผม
ครับนะสี่คิวฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้นี่ผมเข้าเป้าแน่นอนแล้วนะเกมสุดท้ายของวันนะครับผม เอ็ม เอส ซี
รวมไปถึงผมแซงเพิ่มมูนะต้องได้มาสักสองคิวก่อนแล้ว rank point ที่ดีฮะน่าจะอันดับที่สองได้อยู่
แต่เมจิกต้องการสอง kill นะเพราะว่าถ้าเกิด kill หนึ่งเนี่ยเหมือนจะตาม เอ็ม ไอ ดี เอส ไม่ทันเลย
เอาหน้าซุกหินก่อนครับ
อืมโยชิเลือกเล่นเป็นหินเล็กนะครับผม
ใช่ฮะก็สไตล์เขาแหละครับ
ใช่ครับ
ในชีวิตจริง
แล้วจากคุณรับส่งเดอะมิดบอยตี้ลงไปนอนน็อกดาวน์ก่อนฮะจังหวะนี้ปลายกันนะฮะ
โอ้โห แล้วไปโอ้ยนะช็อตมาอย่างสวยเลยฮะ Sulabi
damage นิดเดียวนะครับไอ้เลือดเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองครับผมสวนมา
โอ้โหขึ้นขึ้นฟ้าหน้าดำเลยฮะ
อุ้ยแล้วได้เลยตีคนเลือกที่จะเคลียร์จากุลอฟก่อนจากุลอฟ
โอ้แห้ง โอ้ระเบิด
ฝืนฝืน
โอ้
พิงหินยิงพิงหินยิงได้หนึ่งแล้ว
โห
TongK ตกจากุลอฟออกไปครับผมระเบิดคาหินเลยทีเดียวฮะตอนนี้แล้วเรียบร้อย
ตายตายครับแล้วเมจิก double champ ติดต่อปิดวันไปแซง เอ็ม ไอ ที ขึ้นไปอยู่ในโควต้าอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับผม โอ้โหมาดีครับผมเหมือนจะเริ่มคืนฟอร์มแต่ละทีมแต่ละทีมนะตรงนี้
อืม